สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ FOMM ONE เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวรถ FOMM One กันนะครับ เดี๋ยวลองติดตามไปดูเลยนะครับ
Take off. Manflex 3S SS Runway after thrust blue.
สวัสดีครับ พบกับผมครับดนจากช่อง Captain DIY นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะไปทดลองขับรถ FOMM One นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่นะครับ ยังไงคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แล้วก็บริษัท PA Encom ด้วยนะครับ ที่ให้เราทดลองยืมรถ FOMM One คันนี้มาขับนะครับ เป็นสีชมพูสวยงามเลย เดี๋ยวเราไปลองติดตามดูว่ามีฟังก์ชันอะไรแล้วก็ขับเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับ เมื่อกี้ขับจากที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่เนี่ยที่งามวงวานมาถึงที่นี่นะครับ ระยะทางประมาณ 40 กิโล แบตเตอรี่เนี่ยก็ลดไปประมาณ 2 ขีด แล้วก็ได้ทดสอบลองขับขี่พอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามีเรื่องที่ต้องคุยกันพอสมควรเลยสำหรับเจ้า FOMM One คันนี้นะ อันดับแรกเรามาดูภายนอกกันก่อนแล้วกันครับ ภายนอกเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยเขาจะทำเป็นโครงนะครับ โครงของรถเนี่ยจะเป็นเหล็กทั้งหมดเลย แล้วก็ภายนอกเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ไฟต่างๆเนี่ยก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ที่เราได้รับมานะคือเป็นสีชมพูนะครับ เป็นรถสีชมพูเลยสีสันเรียกว่าเขาเลือกแล้วว่าให้เข้ากับหน้าผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูเลย ใบปัดน้ำฝนเนี่ยก็จะมีอันเดียวแบบนี้เลยนะครับ เราจะปัดได้เดี๋ยวเราค่อยไปดูฟังก์ชันการทำงานภายในกัน ด้านนอกก็จะเป็นกระทะล้อแบบนี้ครับ แล้วก็จะเป็นมาพร้อมกับยาง 145 65 ขอบ 15 นะครับแล้วก็สามารถที่จะ พอเวลาลอยน้ำเนี่ยตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะหมุนได้เวลาเราเร่งนะครับรถมอเตอร์มันจะหมุนทำให้ เป็นเหมือน ใบพัดพายทำให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเวลาอยู่ในน้ำได้ล้อหลังก็เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็มีโลโก้ FOMM One นี่ถ้าใครอยากทดลองขับก็ติดต่อไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ไปทดสอบได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูด้านในกันด้านท้ายเนี่ยจะมีสติ๊กเกอร์ติดว่ารถขนาดเล็กนะครับ ก็สามารถขึ้นทางด่วนได้อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน เปิดเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมีห้องโดยสารแล้วก็มีเบาะนั่ง 2 เบาะนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะเก็บของได้พอสมควรนะครับ ถ้าคนนั่งเนี่ยก็พอนั่งได้แต่ว่าอาจจะอึดอัดนิดหน่อยนะครับ มีเบาะให้คนนั่งได้ เดี๋ยวลองนั่งให้ดู นะครับ เมื่อเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารเนี่ยพวงมาลัยจะเป็นลักษณะเป็นทรงคล้ายๆ หนังอัศวินคอมพิวเตอร์ถ้าใครเคยดูนะครับ ก็จะเป็นผมก็เรียกไม่ถูกเป็นทรงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะไม่มีคันเร่ง คันเร่งจะเป็นที่พวงมาลัยแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ได้อันไหนก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการอัตราเร่งที่เต็มประสิทธิภาพของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเราจะโยกคันเร่งทั้ง 2 อันนี้มาพร้อมกันได้เลยนะครับ แล้วเวลาที่เราทำงานเนี่ยผมเปิดสวิตช์ให้ดู เปิดสวิตช์ก็จะไม่มีเสียงอะไรก็บิดกุญแจธรรมดา พอเปิดนะครับแอร์จะเริ่มทำงานแล้วก็จะมีเสียงพร้อมใช้แบบนี้นะครับ ก็จะมีไฟเตือนว่าประตูเปิดอยู่แล้วก็ตอนนี้อยู่ในสถานะ N นะครับพวงมาลัยจะเป็นลักษณะนี้เลยมีแต่นี่คันเร่งก็จะเร่งซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ภายในเนี่ยตรงนี้จะเป็นคันเกียร์ของเขาครับ เวลาทำงานเนี่ยเราจะต้องเหยียบเบรกเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กด D N แล้วก็ R เนี่ยก็ถอยหลังปกติ ฟังก์ชันอย่างอื่นก็คือเป็นแอร์ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็ปรับอะไรไม่มีอะไรมากมายวุ่นวาย เบรกอยู่ที่ด้านล่างนะครับ มีแป้นเบรกอย่างเดียวเลย เวลาขับขี่นะครับ ผู้ขับขี่เนี่ยจะต้องปรับ feeling พอสมควรเลยนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมขับมาเนี่ยค่อนข้างต้องปรับ feeling พอสมควรมันจะเหวอเหวอนิดนึงถ้าอยู่ในภาวะที่เราต้องเบรกกระทันหันหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องตั้งสตินิดนึง แล้วก็ในส่วนของเบรกเจ้ารถ FOMM ONE เนี่ยต้องบอกว่าจะมีความเหยียบไปแล้วมันจะวืดวืดไปนิดนึงเพราะนั้นนะครับ คนที่ขับขี่ช่วงแรกๆเนี่ยให้เว้นระยะห่างจากคันหน้าพอสมควรเลย ยิ่งถ้าความเร็วสูงๆนะครับ มันจะเบรกแล้วรู้สึกในช่วงแรกเนี่ยตัวผมเองเนี่ยจะรู้สึกว่าเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็ใจเสียพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านในนี้จะมีช่อง power outlet ให้ 1 ช่องนะครับ ไว้เสียบเข้าไป ก็เดิมๆเลยจะไม่มีวิทยุให้นะครับ อันนี้ รถคันนี้นะครับเป็นรถที่ทาง Encom นะครับตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขาไป modify ในส่วนของโช้คมาแล้วนะครับ มีการน่าจะเรียกว่าไปอัดน้ำมันของโช้คมาแต่ยังใช้โช้คตัวเดิม ไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะครับ ใช้โช้คเดิมในการปรับให้มันหนืดขึ้น ถามว่าดีขึ้นไหม อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าตอบไม่ได้ เพราะว่าผมไม่เคยใช้ FOMM ONE คันอื่นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคันแรกที่ทดลองขับ แล้วถามว่าดีไหม ก็ไม่กล้าพูดว่าดีไหม เพราะว่า ด้วยดีไซน์ของรถนะครับเรียกเป็นการใช้งานในเมืองเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในการขับขี่ขึ้นคอสะพานลงหลุมนะครับ อะไรพวกนี้การ support แรงต่างๆเนี่ยจากที่ขับมาเนี่ยรู้สึกว่า ก็ถือว่าต้องทำใจสำหรับรถที่เป็นที่จะใช้ขับขี่ในเมืองนะครับ ถ้าไปวิ่งตามต่างจังหวัด หรือว่าสะพานที่มีคอสะพานต่างระดับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะกระเทือนพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ภายใน ภายในเนี่ยก็จะมีช่องเก็บของอยู่ตรงนี้นะครับ มีช่องเก็บของเล็กๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีช่องเก็บของเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ประแจไขต่างๆของรถนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะ manual นะครับ ปรับ manual อยู่ทางนี้ทางขวามือหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ปรับอะไรเนี่ยไม่ใช่ อันนี้เป็นโลโก้นะครับ ก็ปรับอะไรด้านเป็น manual หมดเลย มีกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติ 2 ฝั่ง เป็นกระจกไฟฟ้า แต่ว่าก็คือขึ้นลงเราต้องกดเองนะครับ ไม่สามารถที่จะเป็น manual ได้ภายในก็เป็นไฟอย่างนี้ธรรมดานะครับ ที่บังแดดน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ บังได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็กระจกภายในก็ เป็นพลาสติกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี belt ให้ปกตินะครับ แล้วก็ประตูมือจับเป็นอย่างนี้นะครับ ใส่เหรียญใส่อะไรก็พอได้ ภายในถือว่าการประกอบก็ธรรมดานะครับ ธรรมดา แต่เนี่ยอันนี้เป็นเหล็กหมดเลยนะครับ เป็นเหล็ก เป็นเหล็ก ลอยน้ำได้เขาบอกนะครับ แต่ผมคงไม่ test การลอยน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทดลองขับขี่กันดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถ FOMM One แล้ว เดี๋ยวเราจะทดลองขับกันดูนะครับ เนื่องจากว่า เมื่อกี้ตอนผมขับมาเนี่ยขับมาคนเดียวเนี่ยมันไม่สะดวกในการที่เราจะถ่ายไปด้วยขับไปด้วย มันจะไม่เหมือนรถปกติ เพราะว่าคันเร่งอะไรเนี่ยมันจะอยู่ที่มือหมดเลยนะครับ ผมไม่สามารถที่จะขับมือนึงแล้วก็อีกมือนึงถ่ายด้วยได้ เพราะว่ามันจะต้องมีเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ แนะนำว่าถ้าใครที่ขับรถคันนี้แรก ๆ แนะนำให้ใช้คันเร่งเนี่ยที่ฝั่งซ้ายก่อน เพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยเราจะสำหรับในกรณีที่ไฟเลี้ยวนะครับ มันจะได้สะดวกทั้งมือซ้ายและมือขวา ถ้าเรามือขวามือเดียว แล้วเราไปปล่อยมือเนี่ยไปเปิดไฟเลี้ยวนะครับ รถมันจะหน่วงขึ้นมาทันทีเลย regen ของรถ FOMM One ต้องบอกว่าไม่สามารถปรับได้นะครับ มันจะมีระดับเดียวเลย ถ้าเทียบกับ mg zs ev เนี่ยจะเป็น regen ระดับ 2 นะครับ จะหน่วงค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ นี่ก็จะเป็นสัญญาณเตือนไฟเลี้ยว เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เตือนแบตเตอรี่ เตือนประตูไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขับดู ตอนนี้ผมนั่ง1ขับ 1 คน แล้วก็มีรบกวนน้องตากล้องนะครับ เป็นน้องน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
99 โลครับ
น้ำหนัก 99 โลนะครับ ขาดไปโลเดียวจะ 100 โลแล้วนะครับ ก็ลองดูว่าผมเองหนักประมาณ 67 นะครับกันนี้อีก 99 ก็ 166 โล FOMM One จะมีสมรรถนะยังไง อันดับแรกนะครับ ถ้าเราจะขับรถ FOMM One ให้คาด belt ให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ คาด belt และเหยียบเบรกนะครับแล้วก็ปลดเบรกมือ แล้วก็ไปที่ตัว D พอไปที่ตัว D หน้าจอก็จะขึ้น D แบบนี้นะครับเราก็พร้อมขับแล้ว ทีนี้ถ้าเราปล่อยเท้าจากคันเร่งนะครับ รถมันจะมีการเคลื่อนที่ไปเลยนิดเดียวเนี่ยแล้วถ้าเราไม่เหยียบมันก็ไป ไปเรื่อยๆเรื่อยๆของมันแหมมันจะแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการคันเร่งที่มือจะขวาหรือซ้ายก็ได้อะเนี่ยซ้ายเราก็มันก็ค่อยๆไปเดี๋ยวต้องบอกให้เขาเปิดนิดนึงฝากเปิดหน่อยครับขอบคุณครับ เดี๋ยวมาแป๊บเดียว เนี่ยนะครับผมก็จะใช้การ ใช้มือซ้ายนะครับในการเร่งคันเร่ง เพราะว่าถ้าเราใช้มือขวาเนี่ยมือซ้ายมันก็จะมือขวาจะ ต้องปล่อยคันเร่งมาใช้ไฟเลี้ยวอีกนะครับรถมันก็จะหน่วงทันทีเลยนะครับ เนี่ยถ้าปล่อยปุ๊บหน่วงเลยเห็นไหม อันนี้เร่ง2อันเลยนะปูด ถามว่าอัตราการตอบสนองดีไหมนะครับมันดีกว่ารถน้ำมันพอสมควรแต่ว่ามันจะไม่ได้เร่งปูดแบบรถยนต์ไฟฟ้าปกตินะครับอาจจะด้วย performance ของรถเนี่ยสะเทือนพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ ช่วงล่างเนี่ยมันค่อนข้างอาจจะเพราะว่ารถมันเบาด้วยนะครับเวลาเราวิ่งไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะส่ายพอสมควรเลยหน้าพวงมาลัยเนี่ยมันจะค่อนข้างส่ายเร็วนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งขับในครั้งแรกนะครับเนี่ยจะสังเกตว่าเราก็เร่งที่พวงมาลัยอย่างนี้ได้เลยนะครับเนี่ยที่พวงมาลัยแล้วก็ที่หน้าจอตัวนี้นะครับตัวที่เป็นดอทสีส้มเนี่ยก็คือบอกถึงพลังงานที่ใช้ เนี้ยเราเร่งเยอะนี่ถ้าเราเร่งมากจนถึงขีดแดงก็แสดงว่าใช้พลังของมอเตอร์เนี่ยเยอะมากเลยนะครับรถหลังตามมาแล้วปู๊ เนี่ย เราก็ใช้ คันเร่ง2อันเลยครับมันก็จะเร็วนะครับแต่มันเต็มที่ก็ได้90กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอผมปล่อยคันเร่งนะครับปล่อยคันเร่งปุ๊บมันจะกลับไปสู่ regen นะครับแล้วมันก็จะ เข้าไปในสีเขียวเนี่ยแล้วอันนี้จะสังเกตว่ามอเตอร์ไฟฟ้ามันมีอุณหภูมิสูงนะครับมันก็จะเตือนขึ้นมาเป็นสีแดงๆแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับก็ยังสามารถขับต่อไปได้เดี๋ยวมันก็จะมีการระบายความร้อนของมันเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งเส้นถนนตัดใหม่ที่ตรงอะไรเขาเรียกว่าตัดไป อะไรนะกรุงเทพกรีฑานะครับออกมาแล้ว แต่อัตราเร่งเนี่ยจะไม่ได้ปูดปาดมากเพราะว่าด้วยกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะไม่ได้กำลังเยอะมากนะครับเราก็มันก็ ค่อยๆไปนะครับแต่ว่าก็จะเงียบได้ feel ของการขับด้วยรถยนต์ไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นตรงนั้นนิดเดียว ลองดูนะครับนั่ง2คนน้ำหนักประมาณ166กิโล2คนเนี่ยมันจะได้ max speed ที่160กิโลเมตร190กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่านะครับ อ๋อเอาอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคพอได้อยู่พอได้อยู่ ใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับก็ถือว่ามอเตอร์มีกำลังพอสมควรเลยนะครับ เราก็เร่งไป แต่ตอนนี้นั่ง2คนเนี่ยเรียกว่าถามว่าถ้านั่งไกลๆนะครับ2คนเนี่ยรู้สึกอึดอัดมากเลยยิ่งถ้าสมมติว่า เราไม่ได้เป็น สนิทกันมากเนี่ยนั่งแล้วก็รู้สึกว่าแบบลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวมากเลยนะ <laughs> นี่นั่งนี่ไหล่แทบจะชนกันเลยนะครับดูนะครับเนี่ยไหล่ชนกันเลยอ่ะ แล้วก็จังหวะเลี้ยวนะครับคือถ้าเราไม่ชินเนี่ยเราจะปล่อย คันเร่งที่มือเนี่ยแล้วมันจะทำให้พวงมาลัยหนักแล้วก็รถมันก็จะไม่เคลื่อนที่ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะมาขับ FOMM One เนี่ยต้องปรับความรู้สึกจากการขับรถยนต์ปกติทั่วๆไปนิดหน่อยครับเพราะว่าเราต้องแทนที่เราจะใช้เท้าเนี่ยเรามาใช้มือตลอดเวลาเลยถ้าขับทางไกลเนี่ยอาจจะต้องมีสลับซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็ เท้าเนี่ยถ้าทางไกลจริงๆเนี่ยรถโล่งๆเนี่ยเราสามารถเอาเท้าลงมาจากเบรกได้แต่ถ้าใหม่ๆเนี่ยมันไม่ชินเนี่ยเราควรจะเอามารอไว้เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเบรกดูนะผมปล่อยคันเร่งแล้วเบรกเนี่ยคือเหยียบไปแล้วเนี่ยรถมันไม่ค่อยเบรกเลยอะนะครับมันก็จะรู้สึกแบบใจเสียนิดนึงนะครับถ้าคนไม่ชินแล้วถ้ากระชั้นคันหน้านะแล้วเบรกกระทันหันเนี่ยรับรองว่ามีไปสัมผัสท้ายรถคันหน้าแน่นอนนะครับเพราะนั้นใครจะขับเจ้า FOMM One เนี่ยต้องเว้นระยะห่างพอสมควรแล้วก็ต้องเป็นคนใจเย็นนะครับที่จะขับรถไม่ได้ใช้ความเร็วมากก็เหมาะสำหรับที่จะขับขี่ในเมืองนะครับไประยะทางใกล้ๆอย่างตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าถ้าไม่มี FOMM One นะครับก็อาจจะไม่มี Captain DIY ในวันนี้ก็ได้เพราะว่าเจ้า FOMM One เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกเลยนะครับที่ผมตั้งใจว่าอยากจะได้แล้วก็หาข้อมูลอยู่ตอนนั้นนะครับ เพราะว่าตั้งใจจะขับจากที่บ้านเนี่ยไปที่สนามบินสุวรรณภูมิไปทำงาน นะครับแล้วตอนหลังเนี่ยก็มีเปลี่ยนใจในตอนท้ายนิดหน่อยเพราะว่า จำเป็นต้องใช้รถที่ไปทางไกลพอสมควรด้วยนะครับ2คันก็เลยต้องเปลี่ยนเป้าหมายนิดนึงนะครับแต่ถ้าคนที่จะเลือกเป็นรถยนต์คันที่3ของบ้านนะครับแล้วก็ใช้ในระยะทางไม่ได้ไกลมากเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยเพราะว่าราคาเนี่ยก็เป็นราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับก็อยู่ที่ 599,000 บาทซึ่งตอนช่วงที่ผมดูเนี่ยเขามีโปรโมชั่นลดอีก100,000ด้วยนะครับก็เหลือที่ 499,000 ก็เรียกว่าจับต้องได้เลยแล้วก็ได้ขับรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับแล้วเราลองไปดูในเรื่องของการชาร์จไฟกันดูนะครับอันนี้นะครับก็คือการนั่ง2คนเนี่ยเมื่อกี้ผมนั่งขับมาเนี่ยคือนั่งท่านี้เลยนะครับเนี่ยนั่งท่านี้เลยเดี๋ยวปรับก่อนเนี่ยเรียกว่าไหล่ชนไหล่เลยนะครับคือถ้าเราเป็นคนที่แบบทะเลาะกันอยู่แล้วมานั่งอย่างเงี้ยผมว่ามีตีกันนะ <laughs> มันไหล่ชนไหล่มากก็คือแคบ แคบเลยนะครับก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนตัวใหญ่ๆนะครับเราก็อาจจะถ้าแบบว่า เป็นแฟนกันผู้ชายผู้หญิงแล้วนั่งเบียดเบียดกันแบบนี้นะครับแรกๆอาจจะรู้สึกโอ้ดีจังเลยรถคันนี้นะครับแต่ถ้าอยู่กันไปสักพักหนึ่ง10 ปี 20 ปีแบบจะมาเบียดฉันทำไม <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวขอบคุณ น้องหน่องมากเลยนะครับ น้องหน่องนะครับ มาช่วยเราถ่ายคลิปนี้นิดนึงนะครับ ก็ลืมไปนะครับ จะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนี่ที่ปัดน้ำฝนเขานะครับ มันจะเป็นปุ่มตรงนี้นะครับ มี High กับ Low นะ เราก็กดปลาย High เนี่ยมันก็จะปัดอย่างนี้นะครับ เนี่ยปัดอย่างนี้เลย แล้วก็ Low ก็กดไปแล้วก็ถ้าเรา off มันก็ off ไปอย่างนี้เลยหรือมันก็จะค่อยๆหยุดให้ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำฉีดเนี่ยนะครับ ก็ฉีดมาอย่างนี้เลย ฉีดมาแล้วก็ปัดปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการชาร์จกันนะครับ ก็ดับเครื่องก่อนสำหรับการชาร์จรถ FOMM ONE นะครับ ช่องชาร์จเนี่ยก็จะอยู่ด้านหน้า เราก็เปิดมาอันนี้จะเป็นช่องเติมน้ำปัดน้ำฝนนะครับเนี่ยเป็นช่องเสียบชาร์จ วิธีการชาร์จเนี่ยเราต้องดับเครื่องรถอะไรให้เรียบร้อยก่อน เราจะไม่เขาบอกว่าจะไม่ห้ามไปยุ่งอะไรกับเรื่องของการเปิดระบบรถเลยนะครับมันจะมาสตาร์ทเครื่องแล้วก็ชาร์จไม่ได้นะครับสำหรับ FOMM ONE เรามาดูตัวหัวชาร์จกันครับ หัวชาร์จของ FOMM ONE เนี่ยก็จะเป็น Type 2 ลักษณะนี้ครับ เป็น Type 2 ปกติเลย เปิดไม่ออกมีมือเดียว หัวชาร์จของ FOMM ONE นะครับก็จะเป็น Type 2 แบบนี้ครับ เราก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว Portable อันนี้เขามันจะต้องใช้ของเขาโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้ามันจะมีตัวซื้อแยกต่างหากไหมของตัว FOMM ONE นะครับที่เป็น wall charge เนี่ย แต่เคยเห็นบ้านน้องหนึ่งท่านนะครับเขามีใช้อยู่ โอเค สรุปตอนนี้ได้แล้วครับ ชาร์จขึ้นมาเป็นไฟสีเขียวกระพริบแบบนี้แสดงว่าชาร์จได้ ปัญหาครับก็คือผมสอบถามทางเซลล์แล้วเขาบอกว่าถ้ามันขึ้นไฟสีแดงแล้ว fault แบบนี้แสดงว่าปลั๊กจุดนั้นเนี่ยสายดินมีปัญหาหรืออาจจะไม่มีซึ่งอันเนี้ยผมให้เขามาต่อเพิ่มแล้วก็บอกเรียบร้อยว่าเราต้องการทำให้ full option เลย ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับช่างที่มาต่อแล้วก็คือตอนนี้แสดงว่าไม่มีสายดินพอชาร์จแล้วมันขึ้น fault นะครับ พอมาชาร์จตรงจุดนี้เนี่ย อันนี้เป็นจุดที่ผมต่อไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็ช่างเขาทำให้ อันนี้มีสายดิน มันก็ชาร์จได้ปกติเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งสำหรับผู้ที่ใช้ FOMM ONE นะครับ ทางเซลล์ฝากมาบอกว่าสามารถชาร์จข้ามคืนได้แต่เน้นย้ำเลยครับว่าต้องไม่เกิน 24 ชั่วโมง เพราะว่าถ้าเกิน 24 ชั่วโมงเป็นระบบ safety ของเขาครับ มันจะล็อกในทั้งตัวของตัวหัวชาร์จนะครับ จะถอดไม่ออก แล้วก็มันจะดูดไฟออกจากแบตเนี่ยเหมือน discharge ไฟออกจากแบตเตอรี่ออกมาหมดเลยทำให้รถไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ต้องเรียกทีม service เข้ามาใส่รหัสอะไรแก้ไขกัน อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาฝากเตือนมานะครับสำหรับผู้ที่ต้องการใช้รถ FOMM ONE นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูรถ FOMM ONE ในช่วงเวลากลางคืน ตอนนี้เราจะเปิดไฟหน้าไว้แล้วครับเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นตรงนั้นนะครับ แต่ที่หน้าปัดตรงพวงมาลัยก็จะไม่มีอะไรขึ้นเลยนี่แล้วถ้าเราปิด ไฟหน้าก็จะไม่สว่างละมืดไปแล้วนะครับนี่สัญลักษณ์ในหน้าจอก็จะหายไป อันนี้ผมเปิดไฟหรี่ สัญลักษณ์ก็จะขึ้นมาค่อนข้างสว่างเลยทีเดียวนะครับสำหรับ FOMM ONE ในตัวไฟนะครับ ภายในรถ เมื่อเราเปิดไฟเนี่ยก็จะมีแค่ไฟเก๋งอันนี้อันเดียว มันก็จะสว่างแค่ในส่วนของตรงที่ผู้โดยสารคนขับขี่นั่งนะครับ ด้านหลังก็จะไม่ได้สว่างละเดี๋ยวเราลองไปดูข้างนอกดูครับ เมื่อเราออกมาด้านนอกรถ FOMM ONE ช่วงเวลากลางคืนครับ ด้านหลังก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนลักษณะนี้นะครับ ใครอยากทดลองขับก็โทรไปเลยเบอร์นี้นะ นี่ไฟก็สว่างชัดเจนสวยงามเลยนะครับ รถดูด้านนอกเนี่ยน่ารักเลยทีเดียว ทรงแบบการ์ตูนมาก ไฟด้านหลังสวยงามเลยครับ เดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูว่าข้างหลังมันเป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นไฟถอยหลังนะตรงนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้ไฟสว่างเลยนะครับ สว่างมากสว่างใช้ได้เลย ผมว่าสว่างกว่าไฟของ MG อีกนะครับ อันนี้ผมไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ จะลองดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้ถอยหลัง สัญลักษณ์ไฟเตือนมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับไอเสียงที่เตือนอ่ะเดี๋ยวผมลองเดินหน้านะ เดินหน้าเนี่ยปกติมันจะไม่เตือน แต่เนี่ยถ้าเราไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ จะมีเสียงเตือนลักษณะนี้เลย เดี๋ยวผมลองคาดดูนะครับ แล้วก็เบรกเนี่ยตอนที่เราเบรกเนี่ยคือมันต้องเหยียบให้จมให้สุดเลยนะ ถ้าเกิดใครเคยชินกับการเหยียบแบบ คอคลอแล้วรถมันเหมือนทำท่าจะหยุดแต่มันไม่หยุดนะครับ เนี่ยมันจะไหลๆไปแบบนี้คือเบรกมันจะค่อนข้างลึกเลยอันนี้พอเราคาด belt แล้วเนี่ยสัญลักษณ์ไฟไอเสียงเตือนมันจะไม่ดังละ ผมถอยหลัง เห็นไหมครับว่าเสียงเตือนของ ตัวถอยหลังเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ ตีด ตีด ตีดอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ใช่ตีดยาวๆ แต่ถ้าเราไม่คาด belt เนี่ยมันจะตีดยาวเลย เนี่ยต้องเหยียบให้ มิดเลยนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราดับเครื่องก่อน ครับตอนนี้อยู่ในรถ FOMM ONE อีกครั้งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะทดสอบเรื่องของวงเลี้ยวนะครับ ตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าวงเลี้ยวของรถ FOMM ONE เนี่ยใช้แคบมากๆเลยแค่ 1.8 เมตรเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ตอนที่ผมทดสอบขับที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยก็สังเกตแล้วว่ามันแคบจริงๆนะครับ ที่รถธรรมดาเนี่ยไม่สามารถที่จะตีวงได้ เดี๋ยวเราลองดูตรงนี้นะ ข้างนอกเนี่ยจะเป็นถนนในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นรถธรรมดาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกลับรถในครั้งเดียวได้นะ ต้องมีการถอยหลังขึ้นมาทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาลองดู FOMM ONE กันนะครับโอเคเราก็เดินหน้าไปก่อน อยู่ที่ขอบถนนด้านนี้เดี๋ยวผมจะกลับรถนะครับ สบายมากเลยเนี่ยทีเดียว แคบมากเลยครับ ยอด อันนี้คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรถ FOMM ONE เนื่องแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยมันจะเป็น1 ต่อ 1นะครับ มันไม่มีอัตราทดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลี้ยวได้เต็มที่เลย เดี๋ยวเราจะลองขึ้นสะพานนะครับ เป็นสะพานสูงๆแบบนี้เนี่ย เราจะได้รู้ว่ามันขึ้นไหวไหมนะครับ อันนี้ผม ใช้ คันเร่งแค่หนึ่งข้างนะครับ ก็เร่งขึ้นไป มันก็ ขึ้นได้ขึ้นไหวอยู่นะครับแต่ที่ได้ที่ความเร็ว 60 เดี๋ยวผมจะลองสองข้าง พอสองข้างเนี่ยมันมีแรงดึงขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับทำให้ความเร็วในการ ขึ้นสะพานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ถามว่าพอไหมก็พอเหลือๆเลยนะครับ เพราะเคยเห็นคนที่ใช้ FOMM One เนี่ยขับขึ้นดอยอินทนนท์ก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ กำลังมันได้อยู่แล้วนะครับสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้า ตอนนี้ผมก็เอา FOMM One นะครับมาจอดที่แจ๊สศรีนครินทร์ลองขับมาจากที่บ้านแถวลาดกระบังเดี๋ยวเราจะลองดูว่าเดี๋ยวเราซื้อของแล้วจะขนของกลับนะมันจะเอาใส่ตรงไหนพอจุได้ขนาดยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองคุยกันต่อ ก็ซื้อของมาเยอะประมาณนึงนะครับ วิธีการจะเอาของเก็บในรถ FOMM เนี่ย เราสามารถที่จะเปิดจากด้านท้ายได้แต่ว่ามันไม่ได้เปิดเป็นกระโปรงท้ายขึ้นมานะครับ เราจะต้องเปิดจาก กระจกตัวนี้นะครับ โดยการไขกุญแจ แล้วก็เปิดกระจกตัวนี้ออกมา แล้วมันจะมีที่ค้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้ขยับนิดนึงนะมันจะมีเหล็กตัวนี้นะครับ เป็นเหล็ก เราดึงขึ้นมาเหมือนที่ฝาค้ำกระโปรงรถนะครับ มันจะเอามาโค้งโค้งโค้งแล้วก็มา ยึดเข้ากับตัว กระจกของรถเนี่ยนะครับ มันจะยึดเข้ามาแล้วเราก็จะเปิดเข้าไปก็เอาของ ใส่เข้าไปในห้องโดยสารได้นะครับ เราก็เอาของใส่เข้าไปลักษณะนี้ ก็สำหรับในส่วนของรถ FOMM One นะครับ อย่างที่เห็นก็ ช่องเก็บของเนี่ยเราจะเปิดจากทางด้านหลังที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่ครับ แล้วก็จะเก็บได้พอสมควรนะครับ ก็ไม่ถึงกับเยอะมาก แล้วก็อีกจุดหนึ่งเก็บของในรถเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับ จะไม่มีแบบช่องใส่ของกระจุกกระจิก ไม่มีช่องวางแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับคนที่จะใช้รถ FOMM One เนี่ยอาจจะต้องซื้ออุปกรณ์ในการเกี่ยวยึดอะไรเพื่อที่จะไว้วางแก้วน้ำโดยเฉพาะเพราะเมื่อกี้ขับมามือถือก็ไม่มีที่วางใช่ไหมแต่มือถือเนี่ยเราสามารถจะดูดกระจกหรืออะไรเนี่ยหาซื้อได้ทั่วไปนะครับแต่ในส่วนของแก้วน้ำเนี่ยที่มากับรถเลยเนี่ยไม่มีช่องที่ดูเนี่ยไม่มีช่องวางเลยนะครับ ก็ต้องเสียบเอาเสียบเอาตามเบาะข้างเบาะอะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะลำบากนิดนึงเราต้องไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มค่อนข้างหลายอย่างเหมือนกันเนาะ อาจจะต้องหาจุดยึดติดอะไรก็ว่าไปครับ แล้วก็พวกฟิล์มพวกแอร์อะไรนี่คือไม่ใช่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานไม่ใช่ฟิล์มแล้วก็วิทยุนะครับ เราต้องเพิ่มตังเอานะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการจะใช้รถ FOMM ONE อันนี้ต้องขออนุญาตบอกเลยว่า คือถ้าซื้อมาแล้วสิ่งนี้คือเราต้องทำใจเรื่องช่วงล่างครับ ช่วงล่างเนี่ยต้องบอกว่ามันโหดร้ายมากเลยนะ <laughs> คือเหมือนรถกระบะเลยครับ เหมือนรถกระบะแบบคานแข็งอ่ะ คือขับเราจะรู้สัมผัสทุกเนิน ทุกระนาด ทุกหลุม ทุกคอสะพานว่ามีความต่างระดับกันขนาดไหน เราจะรู้สึกขนาดนั้นเลยนะครับ แล้วก็ที่ความเร็ว 70 ขึ้นไปเสียงจะเข้ามาค่อนข้างดังนะ แล้วก็อัตราเร่งถ้าเทียบกับรถสันดาปที่เป็นพวก Eco Car เป็น Vios หรืออะไรพวกนี้อัตราเร่งตอนแรกนะครับ จะดีกว่าพอสมควรแบบรู้สึกได้เลย แต่พอไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยแตกต่างแล้วอาจจะโดนกินกลับมาก็ได้นะครับ แล้วก็เพราะว่าตัวของมอเตอร์เนี่ยนะครับเขามีกำลังอยู่ที่10 กิโลวัตต์เท่านั้นเองนะครับกำลังของมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยจะประมาณ 12 กิโลวัตต์อาวนะครับบางสเปคก็อาจจะบอกถึงว่า 13 นะครับ เป็น 12 กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็แยกออกเป็น 4 โมดูลนะ ก็ Type 2 ทั่วไปเนี่ย เท่าที่ผมสอบถามผู้ใช้งานเนี่ยเขาก็มีคนที่ซื้อเป็น wall box ต่างหากมาไว้ชาร์จที่บ้านก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมสอบถามทางเซลล์เขาบอกว่าไม่ได้ ต้องใช้ wall box ที่เป็นของที่คอมเขามีติดตั้งนะครับ หรือไม่ก็เป็นตัวเสียบชาร์จเท่านั้นนะ แต่ที่ผมสอบถามเนี่ยก็มีคนใช้งานที่เขาซื้อเป็น wall box ยี่ห้ออื่นๆมาใช้นะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะใช้ได้นะ ยังไม่ได้ลองของ MG Home Charger ว่ามันจะเสียบได้ไหมที่เป็น Type 2 เหมือนกัน ก็กลัวเดี๋ยวของเขาจะพังไปเรายืมมาใช้เฉยๆนะครับส่วนแอร์นะครับ เราสามารถกดเปิดไว้ให้มันเปิดแอร์อย่างเดียวได้ โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทรถเนี่ยประมาณ 15 นาทีนะครับในนี้จากผู้ใช้งานที่บอกมา มอเตอร์ไฟฟ้าของรถจะเป็นแบบ In Wheel Motor ครับ ก็จะอยู่ที่ดุมล้อหน้าทั้งสองข้างเลยนะ แรงม้าจะอยู่ที่ 13.5 แรงม้าครับก็วงเลี้ยวของ FOMM ONE เนี่ยตามสเปคคือ 1.8 กิโลเมตรก็ทดสอบไปแล้วนะครับ limit ของเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยก็คือมันได้มากกว่า 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่ามัน limit ด้วยซอฟต์แวร์นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับข้อมูลอื่นๆของ FOMM ONE ถ้าใครสนใจ อาจจะลองสอบถามในส่วนของตัวแทนจำหน่ายดูนะครับ หรืออาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับ ของผมก็จากที่ทดลองใช้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Captain DIY ด้วยนะครับ แล้วก็อยากสนับสนุนช่องเรากดลิงก์ใน description ใต้ล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ